เมื่อราว 20 ปีก่อน เหนือทวีปน้ำแข็ง Antarctica มีบอลลูนของนาซาที่ได้รับสัญญาณคลื่นวิทยุซึ่งแหลมคมและชัดเจนจากใต้ผืนน้ำแข็งลึก บางทีนี่อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ในอีก 8 ปีถัดมาก็มีสัญญาณอื่นเกิดขึ้นมาอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอลลูนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองโครงการอนิต้า ซึ่งไม่น่าจะได้ยินเสียงแบบนี้ในทิศทางนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งได้ แน่นอนว่าผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกถูกเรียกตัวมาและพบคำอธิบายที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลจากความเข้าใจทางฟิสิกส์ในปัจจุบันของเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไปทฤษฎีเหล่านี้ก็เริ่มเลือนรางลงเนื่องจากข้อมูลใหม่ๆ จนเราไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนอกจากปริศนานี้ สัญญาณวิทยุที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งมาจากใต้พื้นทวีป Antarctica นั้น มันทำให้เกิดการคาดเดามากมาย บางคนถึงขั้นว่ามันอาจเป็นอาณาจักรแอตแลนติสมาก่อน โดยบอกว่าสัญญาณวิทยุมาจากอารยธรรมที่สาบสูญซึ่งถูกแช่แข็งมาเป็นเวลากว่า 10,000 ปี ดังนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกและพยายามไขปริศนาของอนิต้าว่ามีอะไรแตกตัวออกมาจากใต้ผืนน้ำแข็ง Antarctica และทำไมสิ่งนี้อาจเป็นตัวทำลายหลักวิทยาศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นับเป็นเวลาหลายปีที่เหล่านักวิจัยได้มีการค้นพบปริศนาที่หาคำอธิบายไม่ได้ในทวีปน้ำแข็งแห่งนี้ มันสร้างความตกตะลึงให้กับนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีกระแสหลักมากมาย ตั้งแต่การก่อตัวที่กล่าวกันว่ามีลักษณะคล้ายกับพีระมิดอย่างสมบูรณ์แบบ ไปจนถึงวัตถุประหลาดนับสิบชิ้นที่ตรวจพบจากภาพถ่ายดาวเทียม และถึงแม้ทวีป Antarctica แห่งนี้จะเป็นทวีปที่มีการสำรวจน้อยที่สุดในโลกก็ตาม ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยเพราะเป็นทวีปที่ห่างไกลจากอารยธรรมมนุษย์มากที่สุด อีกทั้งพื้นดินยังถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งหนาอย่างน้อย 3 ไมล์หรือราวเกือบ 5 กิโลเมตรเลยทีเดียว และยังเป็นสถานที่ที่หนาวที่สุดสูงที่สุดลมแรงที่สุดและแห้งแล้งที่สุดบนโลก หากปราศจากงบประมาณหลายล้านดอลลาร์ ก็อาจจะทำให้ไม่มีการขุดค้นและสำรวจทางโบราณคดีในดินแดนนี้ได้เลย ไม่น่าแปลกใจที่เรารู้เพียงน้อยนิดเกี่ยวกับทวีปแห่งนี้ แต่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปนี้ก็ยังคงน่าประหลาดใจเช่นเคย บันทึกฟอสซิลเผยให้เห็นว่าเมื่อหลายล้านปีก่อนทวีป Antarctica เปรียบเสมือนสวรรค์บนดิน มีอากาศที่อบอุ่นพร้อมทั้งปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบเขตร้อน มีป่าไม้ มีทะเลสาบพร้อมทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ในนั้น สิ่งนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า มีความเป็นไปได้ที่ในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตอันไกลโพ้นทวีป Antarctica เคยเป็นถิ่นกำเนิดของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก และการค้นพบแปลกประหลาดทั้งหมดที่พบที่นั่นอาจเป็นเพียงร่องรอยของการดำรงอยู่ของอารยธรรมนั้น แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถขุดน้ำแข็งที่ลึกลงไป3 ไมล์และตรวจสอบได้อย่างละเอียด และนั่นอาจหมายความว่าไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง นอกจากนี้ดินแดนแห่งนี้ยังมีการทดลองมากมายทางด้านวิทยาศาสตร์ และหนึ่งในนั้นคือการทดลองอนิต้า การทดลองอนิต้านั้นไม่ใช่โครงการลับทางทหาร แต่มันเป็นบอลลูนวิทยาศาสตร์ขนาดยักษ์ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงระหว่างปี 2006 ถึงปี 2014 บอลลูนหลายลูกถูกปล่อยขึ้นไปที่ระดับความสูง 37 กิโลเมตรเหนือขั้วโลกใต้ โดยมีเสาอากาศห้อยอยู่ด้านล่างเหมือนโคมระย้า อนิต้าได้รับการออกแบบมาเพื่อตรวจจับพัดวิทยุที่ปล่อยออกมาจากปฏิกิริยาของนิวตริโนกับแผ่นน้ำแข็ง อนุภาคเหล่านี้ พวกมันไม่มีประจุและแทบไม่มีมวล อีกทั้งพวกมันเคลื่อนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์หรือโลก และแม้แต่ดวงดาวโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้เราเห็นเลย และพวกมันทำเช่นนั้นเป็นพันล้านครั้งในทุกๆวินาที เราไม่สามารถสังเกตเห็นมันได้ทางกายภาพเลย การตรวจพบอนุภาคย่อยของอะตอมจำนวนหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่คาดไม่ถึงนี้ ทำให้เหล่านักฟิสิกส์ได้ศึกษาหาคำอธิบายที่เป็นไปได้ และเมื่อไม่นานมานี้ มีข้อเสนอเชิงทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในจักรวาลอื่นที่ไม่ใช่จักรวาลที่เรารู้จัก มันได้ดึงดูดความสนใจของสื่อเป็นอย่างมาก เนื่องจากสมมติฐานนี้มันอยู่ในจินตนาการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก จึงทำให้เกิดการนำเสนอข่าวที่ตื่นเต้นเร้าใจและนำพานักวิจัยไปสู่การเคลื่อนไหวที่แปลกใหม่ การทดลองอนิต้าเกิดขึ้นที่เกาะมาโนอาในรัฐฮาวาย ภารกิจของการทดลองนี้มีความพิเศษคือการจับคลื่นวิทยุที่มาจากนิวทริโน ซึ่งนิวทริโนเป็นอนุภาคย่อยของอะตอมที่เคลื่อนที่ได้ยากชนิดหนึ่งขณะที่มันพุ่งเข้ามายังโลกจากอวกาศและชนกับอะตอมในน้ำแข็ง โดยกลุ่มเสาอากาศวิทยุและแผงโซลาร์เซลล์ที่มีลักษณะคล้ายย้อนยุคของการทดลองนี้ ได้ถูกแขวนไว้ด้วยบอลลูนที่ระดับความสูง 37 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน ทั้งนี้เพื่อสังเกตการพื้นที่ขนาดใหญ่เหนือทวีป Antarctica ในเที่ยวบิน 4 เที่ยวระหว่างปี 2006 ถึงปี 2014 เมื่อทีมวิจัยตรวจสอบข้อมูลที่รวบรวมได้ก็พบว่า การสังเกตการ2กรณีดูเหมือนรังสีคอสมิกที่พุ่งออกมาจากตัวน้ำแข็งเองเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก การทดลองนี้อนุภาคนิวทริโนมักจะเคลื่อนที่ผ่านโลกทั้งใบโดยไม่หยุดนิ่งและสามารถส่งสัญญาณนี้ออกมาได้เมื่อเคลื่อนออกจากพื้นผิว Antarctica แต่จะไม่ส่งสัญญาณนี้เมื่ออนุภาคนิวทริโนมีพลังงานสูงมาก ตามที่การทดลองวัดได้ ความผิดปกติของอนิต้าดึงดูดความสนใจอย่างระมัดระวังในชุมชนฟิสิกส์อนุภาคพื้นฐาน เนื่องจากเป็นสิ่งค้นพบเพียงไม่กี่อย่างที่ไม่สอดคล้องกับกรอบทฤษฎีที่กำหนดไว้ แต่ในขณะเดียวกันปัญหาใดๆที่ถูกมองข้ามไปในการทดลองนั้นก็อาจก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกันได้ ดังนั้นในช่วงเวลาหนึ่งขณะที่ทีมงานกำลังตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนักวิจัยคนอื่นๆกำลังชี้ให้เห็นถึงคำอธิบายที่เป็นไปได้ โดยอีกการทดลองหนึ่งกำลังดำเนินการตรวจสอบผลลัพธ์ของอนิต้า และนักทฤษฎีกำลังเผยแพร่แนวคิดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ใหม่ๆที่อาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติที่สังเกตได้ เมื่อพิจารณาเกี่ยวกับการทดลอง IQ ซึ่งก็คือการใช้กล้องโทรทัศน์นิวทริโน โดยใช้ตารางเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้เหนือพื้นที่1ลูกบาศก์กิโลเมตรภายในแผ่นน้ำแข็งของทวีป Antarctica ทั้งนี้เพื่อค้นหาการชนกันที่หาได้ยากระหว่างนิวทริโนและอะตอมในน้ำแข็ง หากผลของนิวทริโนในการทดลองอนิต้าที่ผิดปกตินี้มาจากแหล่งกำเนิดทางดาราศาสตร์ฟิสิกส์อย่างเช่นซูเปอร์โนวานั้น IQ ก็น่าจะตรวจพบนิวทริโนที่มาจากทิศทางเดียวกันได้มากกว่า ซึ่งผลที่ได้ก็คือตรวจไม่พบสิ่งนี้ ต่อมาก็มีการรายงานเกี่ยวกับหนึ่งในสมมุติฐานทางทฤษฎีที่บ้าคลั่งเกี่ยวกับความผิดปกติครั้งนี้ นั่นคือสมมุติฐานที่ว่าสิ่งนี้อาจมาจากนิวทริโนจากจักรวาลคู่ขนานที่สิ้นสุดลงด้วยการเกิดบิ๊กแบงซึ่งบิ๊กแบงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลของเรา โดยหลักการการเกิดบิ๊กแบงนั้นเป็นสมมุติฐานที่ถูกต้องและได้รับการพิสูจน์มาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ ยังมีบทความจากมหาวิทยาลัยฮาวายที่หักล้างความเชื่อมโยงระหว่างการค้นพบของอนิต้ากับจักรวาลคู่ขนาน มันไม่ใช่เรื่องปกติที่วงการฟิสิกส์กระแสหลักจะถูกนำเสนอเกินจริงในสื่อจนต้องหาข้อมูลมาหักล้างกันเอง และนักฟิสิกส์ได้อธิบายความหมายของพหุจักรวาลว่าเมื่อนานมาแล้วคำว่าจักรวาลหมายถึงทุกสิ่งที่สมบูรณ์ และการตรวจสอบทางคณิตศาสตร์ของเราก็ชี้ให้เห็นอีกว่า สิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นทุกสิ่งอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่กว่ามากซึ่งหมายความว่าเรานั้นมีจักรวาลมากมาย ซึ่งข้อความทำนองเดียวกันนี้ต่างมักพบเห็นได้ทั่วไปในรายการและหนังสือฟิสิกส์ที่ยอดนิยม แต่อย่างไรก็ตามประโยชน์ของข้อความเหล่านี้ถูกตั้งคำถามโดยนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่ง และปัญหาเหล่านี้อาจอธิบายได้ในกรณีอนิต้า และจินตนาการที่มากเกินไปมองว่าการค้นพบที่ห่างไกลนั้นมีความเป็นไปได้ แนวคิดเรื่องจักรวาลคู่ขนานได้เข้ามาสู่วงการฟิสิกส์ในรูปแบบต่างๆผ่านทฤษฎีอิสระเพียงไม่กี่ทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ในทฤษฎีสตริงและกลศาสตร์ควอนตัมนั้น ล้วนเป็นงานวิจัยเชิงคณิตศาสตร์และมีอยู่เพียงบนกระดาษเท่านั้น แต่อีกทฤษฎีหนึ่งมาจากจักรวาลวิทยามีหลักฐานเชิงสังเกตที่สนับสนุนทฤษฎีการพองตัว ซึ่งระบุว่าในช่วงเริ่มต้นของบิ๊กแบงบริเวณต่างๆของจักรวาลได้แยกออกจากกันอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ละบริเวณอาจกลายเป็นจักรวาลฟองสบู่ของตัวเองและเราอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น แต่ก็มีการชี้ให้เห็นว่าหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดนี้ยังไม่ชัดเจนพอที่จะยืนยันว่าไม่อาจโต้แย้งได้ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติการไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆที่สนับสนุนแนวคิดที่แปลกประหลาดเช่นนี้ถือเป็นข้อกังวลสำคัญยิ่ง นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังคงยืนยันว่าจักรวาลของเรานั้นเป็นเพียงเศษธุลีเล็กๆในมัลติเวิร์สอันกว้างใหญ่ สำหรับความผิดปกติในผลการวิจัยของ ANITA นั้นโอกาสในการชี้แจงยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง คำอธิบายที่เรียบง่ายหลายประการยังคงอยู่บนโต๊ะรวมถึงคำอธิบายล่าสุดที่ว่าสัญญาณที่เป็นปัญหามาจากเบื้องบนและสะท้อนจากน้ำแข็ง การสะท้อนมักจะสามารถตรวจจับได้จากการเปลี่ยนแปลงเฉพาะที่เกิดขึ้นในสัญญาณวิทยุ อย่างไรก็ตามทีมวิจัยอีกทีมหนึ่งเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อสัญญาณวิทยุสะท้อนจากชั้นน้ำแข็งที่บางกว่าใต้พื้นผิว ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปในภูมิประเทศของทวีป Antarctica และหากได้รับการยืนยันว่าใช่ การวัดค่าที่แปลกประหลาดเหล่านี้จะกลายเป็นเพียงรังสีคอสมิกธรรมดาในชีวิตประจำวันเท่านั้นเอง แต่จะเป็นอย่างไรหากการทดลอง ANITA นี้อาจตรวจพบสสารมืดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสสารที่ยึดกาแล็กซี่เข้าด้วยกันและเป็นส่วนประกอบของสสารทั้งหมดประมาณ85%แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร สสารมืดไม่ปล่อยหรือดูดซับแสง มันสามารถบิดเบือนได้แค่ผ่านเลนส์ความโน้มถ่วงที่เราเห็นอยู่ทั่วจักรวาล ดังนั้นมันจึงเป็นของจริงอย่างแน่นอน แต่จนถึงตอนนี้ความพยายามทั้งหมดที่จะตรวจจับสสารมืดโดยตรงล้วนล้มเหลว แต่จะเป็นอย่างไรถ้า ANITA อาจจะโชคดี นักทฤษฎีบางคนเสนอว่า อนุภาคสสารมืดหากมันมีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติเพียงเล็กน้อยอาจผ่านโลกไปได้โดยไม่ถูกรบกวนอย่างสิ้นเชิงซึ่งเช่นเดียวกับอนุภาคนิวทริโน จากนั้นหากมันสลายตัวใกล้พื้นผิวหรือทำปฏิกิริยาภายใต้สภาวะที่รุนแรง พวกมันอาจก่อให้เกิดพลังงานระเบิดหรือกลายเป็นฝนอนุภาคและกลายเป็นสัญญาณที่ตรวจจับได้ อันที่จริงสิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ ANITA อีกต่อไป เมื่อในปี 2023 กล้องโทรทัศน์นิวทริโน KM3 ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น ก็ได้ตรวจพบนิวทริโนที่มีพลังงานมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาและยังมาจากทิศทางที่แปลกประหลาด โดยไม่ใช่จากด้านบนแต่มาจากด้านข้าง ซึ่งดูเหมือนว่านิวทริโนพลังงานสูงพิเศษนี้เคลื่อนที่ผ่านหินและน้ำอย่างน้อยหลายสิบกิโลเมตรก่อนที่จะเข้าสู่เครื่องตรวจจับ และถึงแม้ว่าระดับของ ANITA จะไม่ได้ดูไม่น่าเชื่อแต่จากการคำนวณแล้ว อนุภาคนี้น่าจะสลายตัวไปก่อนหน้านี้แล้วและไม่ควรไปกระตุ้นเครื่องตรวจจับตั้งแต่แรก และนักวิจัยบางคนจึงเสนอว่าสัญญาณคลื่นของนิวทริโนสามารถอธิบายได้ด้วยปฏิกิริยาระหว่างสสารมืด และเมื่อย้อนกลับไปในปี 2015 นักดาราศาสตร์ต่างงุนงงกับสัญญาณที่ซ้ำกันจากอวกาศ มันเป็นสัญญาณวิทยุที่ส่งมาอย่างรวดเร็วซึ่งไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อน ชั่วขณะหนึ่งบางคนถึงกับกระซิบคำว่ามนุษย์ต่างดาว แต่สิ่งที่มันแสดงผลนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดพลาด แท้จริงแล้วมันคือการสะท้อนจากรีเลย์ดาวเทียมเก่าของนาซาที่สะท้อนสัญญาณกลับมายังโลกและทำให้อุปกรณ์ต่างๆนั้นสับสน แต่ปริศนานี้ไม่ได้อยู่ในอวกาศลึก แต่มันอยู่ในดินแดนอันหนาวเหน็บ บอลลูนที่บินสูงเหนือทวีป Antarctica เป็นเวลาหลายปีในความหนาวเย็นอันโหดร้ายนี้ พร้อมกับอุปกรณ์ที่ไวต่อแสงซึ่งปรับเทียบได้ยากอย่างเหลือเชื่อ บางที ANITA อาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงวงการฟิสิกส์ไปตลอดกาล แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจเป็นความผิดพลาดที่แปลกประหลาดบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ได้ และเมื่อย้อนกลับไปในปี 1962 มูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาได้สร้างยานสำรวจทางสมุทรศาสตร์ที่ล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งมีชื่อว่า USNS Eltanin ซึ่งเป็นเรือสำรวจธรณีฟิสิกส์ลำแรกของโลกที่มีหน้าที่สำรวจทวีป Antarctica และผืนน้ำโดยรอบ และในอีก2 ปีต่อมา เรือลำนี้ได้นำข้อมูลมากมายที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนมาเปิดเผยความรู้เกี่ยวกับภูมิภาคนี้ และมีปริศนาบางอย่างที่พบอยู่ใต้ท้องทะเลที่น่าสนใจ ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกค้นพบเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปี 1964 ขณะที่เรือกำลังสำรวจอยู่ ในขณะที่เรือกำลังถ่ายภาพพื้นมหาสมุทรทางตะวันตกของแหลมฮอร์นที่ความลึกเกือบ 3 ไมล์ สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นมันน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ณ ที่นั่นตามแนวพื้นทะเลที่โล่งเตียนเป็นส่วนใหญ่ พวกเขาสามารถถ่ายภาพโครงสร้างแปลกประหลาดที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลที่ไม่มีสิ่งใดอยู่เลย ซึ่งโครงสร้างดังกล่าวมีความสมมาตรมาก โดยมีความสูงราว 2 ฟุตและมีปุ่ม มีทั้งซี่ล้อและส่วนที่ยื่นออกมาสิ้นสุดที่ปุ่มทรงกลม ภาพถ่ายนี้มีลักษณะคล้ายเสาอากาศหรืออุปกรณ์ส่งสัญญาณชนิดอื่น และนั่นคือที่มาของปริศนาของเสาอากาศที่เรียกว่า เอลทานิน หลายคนเชื่อว่ามันเป็นโบราณวัตถุที่อาจมาจากอารยธรรมโบราณ ซึ่งเคยครอบครองดินแดนน้ำแข็งของทวีป Antarctica แห่งนี้ อารยธรรมดังกล่าวอาจทิ้งโบราณวัตถุและซากโครงสร้างไว้มากมายใต้ผืนน้ำแข็งที่หนาถึง 3 ไมล์ หรือวัตถุลึกลับนี้จะเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวที่จงใจวางไว้ในสถานที่ห่างไกลและรกร้างเช่นนี้เพื่อส่งสัญญาณสำหรับการสื่อสารนอกโลก การสำรวจในปี 1968 แบรด สไตเกอร์ ผู้เขียนบทความลงในนิตยสารซากะระบุว่า เรือสำรวจลำนี้ได้ถ่ายภาพเครื่องจักรอันน่าทึ่งชิ้นหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการผสมผสานระหว่างเสาอากาศโทรทัศน์และเสาอากาศโทเรเมที แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์พยายามปกปิดเรื่องราวนี้อย่างรวดเร็วโดยปฏิเสธการค้นพบนี้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฟองน้ำใต้น้ำ พวกเขาอ้างว่าภาพถ่ายดังกล่าวคือฟองน้ำทะเลในวงตระกูลคลาดอไฮซิดี แต่มีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ อย่างเช่นเสาอากาศเอลทานินนี้มีลักษณะเป็นรูปทรงเรขาคณิต และมีทั้งมุมและโครงสร้างที่แม่นยำ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้สำหรับฟองน้ำทะเลที่นำมาเปรียบเทียบด้วย และปัญหาอีกประการหนึ่งของสมมติฐานนี้ก็คือฟองน้ำทะเลตระกูลนี้ อาศัยอยู่เป็นอาณานิคมและสืบพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว มันมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อชิ้นส่วนเล็กๆของฟองน้ำแตกออกและเกาะติดกับพื้นทะเลอีกครั้งแล้วก่อตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่แทบจะเหมือนกันทุกประการ จากนั้นในที่สุดทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นอาณานิคม แต่เสาอากาศที่พบนั้นมันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว โดยไม่มีเผ่าพันธุ์ของมันเลย นอกจากนี้ภาพดังกล่าวถูกถ่ายที่ความลึก 2.5 ไมล์หรือ 4 กิโลเมตร น่าสนใจที่ความลึกระดับนี้ แสงแดดจะไม่สามารถเข้าถึงพื้นทะเลได้ และการสังเคราะห์แสงจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทำให้การมีอยู่ของฟองน้ำทะเลหรือพืชใด ๆ นั้นเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง บางทีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่จะทำให้มันอยู่ที่นั่นได้อย่างไร มันค่อนข้างสมมาตรและกิ่งก้านทั้งหมดอยู่ห่างกัน 90 องศานี่คือเหตุผลที่มันถูกถกเถียงกันมานาน แต่ถ้าเสาอากาศชิ้นนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ และไม่มีมนุษย์คนใดมีเทคโนโลยีที่จะติดตั้งมันได้ในระดับความลึก 3 ไมล์ แล้วใครเป็นผู้วางมันไว้ที่นั่น และเพื่อจุดประสงค์ใด หรือบางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ส่งคลื่นสัญญาณออกไปนอกโลก แล้วบังเอิญอนิต้าตรวจจับได้หรือไม่